ฝนเคยเสียคนรู้จักไปเพราะคนไม่ดีคนหนึ่ง พอต้องมารักษาคนที่ไม่ดีอีก มันเลยทำใจไม่ได้อะค่ะ
ฝน เราเป็นหมอ เราไม่มีหน้าที่ในการตัดสินคนไข้ว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี ตรงนั้นอะให้กระบวนการยุติธรรมเป็นคนตัดสินดีกว่า
เพราะอาจารย์เชื่อในกระบวนการยุติธรรม อาจารย์เลยเลือกที่จะมาเรียนนิติเวชใช่ไหมคะ คือฝนรู้สึกกลัวคนไข้อะค่ะ ก็เลยไม่กล้าไปคุยกับคนไข้โดยตรง
ฝน หมออย่างพวกเราอะเลือกไม่ได้หรอกนะว่าจะตรวจหรือไม่ตรวจใครอะแต่เราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ใช่ไหมที่จะดีลกับคนไข้หลายๆรูปแบบ เพื่อรักษา doctor patient relationship ถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือผลเสียก็จะไปตกที่ตัวเขาเองนะ
ค่ะอาจารย์
อ่ะไหนลองเล่ามาสิเกิดอะไรขึ้น
คือคนไข้ไม่ยอมให้ตรวจแอลกอฮอล์ค่ะ อาจารย์พลอยก็เลยเจาะเลือดของเขาไปตรวจตอนที่เขาหมดสติ แล้วพอเขาตื่นขึ้นมา เขาก็เลยโวยวายที่เราเจาะเลือดของเขาไปโดยที่เขาไม่ได้รับอนุญาต แล้วเขาก็อยากได้ห้องเตียงเดี่ยวพิเศษเท่านั้นด้วยค่ะ
ถ้าเคสนี้ฝนต้องจัดการด้วยตัวเองอะฝนจะทำไงโอเค เริ่มจากการตั้งสติก่อนนะ อ่านอารมณ์ตัวเองให้ออกก่อนว่าเรารู้สึกยังไงใช่ไหม พอเราได้สติแล้วค่อยๆลองดูว่าทำไมคนไข้เขาถึงไม่ให้ความร่วมมือทีนี้เราก็แค่คุยกับเขาคุยยังไงก็ได้ให้เขาไปในทิศทางที่เราต้องการ โดยที่ไม่ต้องงัดข้อเขา
แสดงเอมพัตตี
แต่ว่าเราควรยังไม่ต้องอ่ะลองดูลองเข้าไปคุยดู
ค่ะอาจารย์ อาจารย์พลอย
ว่ายังไงฝน
ฝนกำลังรู้สึกแย่กับตัวเองอะค่ะ ฝนกำลังสับสนว่า ฝนเหมาะที่จะเป็นหมอจริงๆหรือเปล่า
ไหนลองว่ามาสิ
ฝนไม่อยากรักษาคนคนหนึ่งอะค่ะ ฝนรู้ว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราต้องทำ แต่ว่ามันทำใจไม่ได้อะค่ะ
หมายถึงสวสมยศใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฝนเคยเสียคนรู้จักไปเพราะคนไม่ดีคนหนึ่ง พอต้องมารักษาคนที่ไม่ดีอีก มันเลยทำใจไม่ได้อะค่ะ
ฝน เราเป็นหมอ เราไม่มีหน้าที่ในการตัดสินคนไข้ว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดี ตรงนั้นอะให้กระบวนการยุติธรรมเป็นคนตัดสินดีกว่า
เพราะอาจารย์เชื่อในกระบวนการยุติธรรม อาจารย์เลยเลือกที่จะมาเรียนนิติเวชใช่ไหมคะ
ก็ส่วนหนึ่ง
แต่อาจารย์เคยเสียคนที่รัก เพราะคนไม่ดีไหมคะ
เราห้ามนกบินข้ามหัวเราไม่ได้หรอก แต่เราห้ามมันทำรังบนหัวเราได้นะ เพราะฉะนั้น เอามันออกไปซะ